มันคือราชันแห่งเกาะหัวกะโหลก เกาะลึกลับนอกการสำรวจที่ไม่ปรากฏอยู่บนแผนที่ อาจเคยมีนักเดินทางเข้ามาเยือนสถานที่แห่งนี้ แต่น้อยคนที่จะมีโอกาสได้รอดชีวิตกลับไป จนกระทั่งกองถ่ายภาพยนตร์ของคาร์เดนแฮมล่องเรือเข้ามายังเกาะหัวกะโหลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โลกจึงได้รับรู้การดำรงอยู่ของมัน คิงคอง สิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ แปด ของโลก และสัตว์ประหลาดยักษ์ผู้โด่งดังตัวแรกของโลกภาพยนตร์ ตำนานสัตว์ประหลาดยักษ์คิงคอง มีจุดเริ่มต้นมาจากชายชื่อเมอร์เลียนซีคูเปอร์ นักเขียน นักสำรวจ และผู้กำกับภาพยนตร์ ที่มีความหลงใหลในป่าดงพงไพร และสิงสาราสัตว์ โดยเฉพาะกับลิงกอริลลา ที่เขามีความสนใจเป็นพิเศษมาตั้งแต่อายุ หก ขวบ นับตั้งแต่ได้อ่านหนังสือชื่อว่า Exploration and Adventures in Equatorial Africa ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หลังเสร็จสิ้นการรับใช้ชาติในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คูเปอร์ก็ออกเดินทางบุกป่าฝ่าดงไปทั่วโลก พร้อมกับเออร์เนสต์ บีโชแซก ช่างภาพคู่ใจของเขา เพื่อถ่ายทำหนังสารคดีเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าต่างๆทั่วโลก รวมถึงสิงสาราสัตว์ประจำถิ่นที่เขาได้พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นหนังกึ่งสารคดีเรื่อง Glass ที่บันทึกการอพยพย้ายถิ่นฐานประจำถิ่นของชนเผ่าบักเตรีในแถบเอเชียกลาง หนังกึ่งสารคดีเรื่องช้างที่ถ่ายทอดความสัมพันธ์ระหว่างช้างและชาวบ้านในพื้นที่ชนบทของประเทศสยาม ซึ่งกลายเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ถึงขั้นได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หลังเมอร์เลียนซีคูเปอร์ได้อ่านหนังสือ The Dragon Lizard of Komodo ของ ดับเบิลยู Douglas Burden ที่เขียนบรรยายถึงมังกรโคโมโดขนาดยักษ์สองตัวจากหมู่เกาะอินเดียตะวันออก เมอร์เลียนซีคูเปอร์ก็เกิดไอเดียที่อยากจะทำหนังเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างสัตว์ยักษ์สองสายพันธุ์ นั่นก็คือมังกรโคโมโดและลิงกอริลลา แต่สุดท้ายโปรเจกต์นี้ก็ต้องถูกพับไป เมื่อสหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้การถ่ายหนังเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างสัตว์สองสายพันธุ์ที่มีถิ่นฐานอยู่คนละทวีป มีความยุ่งยากและใช้ทุนสูงมากเกินไป จนกระทั่งเมอร์เลียนซีคูเปอร์ได้มาทำงานที่บริษัทสร้างหนัง อาร์ เค โอ ซึ่งทำให้เขาได้รู้จักกับวิลลิสโอไบรอันผู้บุกเบิกเทคนิค Dimensional Animation หรือที่ต่อมารู้จักกันในชื่อเทคนิค Stop Motion ซึ่งวิลลิสโอไบรอันมีชื่อเสียงจากการเนรมิตไดโนเสาร์ในภาพยนตร์เรื่อง The Lost World เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า และนั่นก็ทำให้เมอร์เลียนซีคูเปอร์ค้นพบหนทางที่จะสร้างหนังมังกรโคโมโดปะทะลิงกอริลลายักษ์ของเขา โดยไม่จำเป็นต้องยกกองไปถ่ายทำนอกอเมริกาให้วุ่นวาย อย่างไรก็ตามเพื่อให้บริษัท อาร์ เค โอ ที่กำลังประสบปัญหาทางการเงิน ยอมเป็นนายทุนให้กับหนังสัตว์ประหลาดยักษ์เรื่องนี้ คูเปอร์จึงต้องหาทางกดทุนสร้างให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขาจึงจัดการเปลี่ยนคู่ต่อสู้ของลิงกอริลลายักษ์จากมังกรโคโมโดให้กลายเป็นไดโนเสาร์ เพราะสามารถนำโมเดลไดโนเสาร์เก่าๆของโอไบรอันมาใช้งานต่อได้ ส่วนฉากบนเกาะหัวกะโหลกก็ต้องนำฉากที่ยังไม่ถูกทำลายทิ้งจากภาพยนตร์เก่าๆมาใช้งานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นฉากกำแพงยักษ์ที่รีไซเคิลมาจากหนังเรื่อง The King of Kings ของผู้กำกับซีซิล บี เดอมิล ส่วนกระท่อมของชนเผ่าพื้นเมือง ก็ไปนำมาจากหนังเรื่อง Bird of Paradise ของผู้กำกับ King Vidor ในขณะที่ป่าดงดิบก็ไปขอใช้งานร่วมกับภาพยนตร์เรื่อง The Most Dangerous Game ที่มีแผนการถ่ายทำในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน แถมคูเปอร์ยังไปดึงดารานำอย่างเฟเร และโรเบิร์ตอาร์มสตรองมารับบทนำในหนังกอริลลายักษ์ของเขาอีกด้วย จนสุดท้ายคูเปอร์ก็สามารถกดทุนสร้างหนังให้เหลือเพียง ห้าแสน ดอลลาร์ ซึ่งก็ยังถือว่ามหาศาลอยู่พอสมควรในยุคนั้น แต่ อาร์ เค โอ ก็พร้อมที่จะเสี่ยงไปกับความฝันของเมอร์เลียนซีคูเปอร์และยอมอนุมัติงบสร้างให้แก่เขาในที่สุด โดยเมอร์เลียนซีคูเปอร์ตั้งชื่อหนังเรื่องนี้ว่า King Kong โดยคำว่า King คูเปอร์ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือเล่มโปรดของเขา ซึ่งก็คือ The King of Komodo ของ Douglas Burden ส่วนคำว่าคองเขานำมาจากชื่อของประเทศคองโก ซึ่งเป็นหนึ่งในถิ่นกำเนิดสำคัญของลิงกอริลลา คิงคองเล่าเรื่องราวของคานเดนแฮม ผู้กำกับภาพยนตร์ที่นำทีมงานของเขาออกเดินทางมาถ่ายหนังที่เกาะลึกลับนอกการสำรวจบริเวณมหาสมุทรอินเดีย แต่เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงเกาะก็ถูกจู่โจมโดยชนเผ่าพื้นเมือง ที่บุกมาจับตัวนางเอกสาวแอนดาโร ไปเป็นเครื่องบูชายัญให้กับลิงยักษ์ที่มีความสูงกว่า สิบแปด ฟุต ผู้เปรียบเสมือนราชาบนเกาะแห่งนี้ แจ็คดริสคอร์ต้นหนเรือเวนเจอร์และลูกเรือของเขาจึงต้องฝ่าอันตรายออกผจญภัยบนเกาะลึกลับแห่งนี้ เพื่อตามหาและช่วยเหลือแอนดาโรจากเจ้าลิงยักษ์มฤตยู ในขณะที่คานเดนแฮมก็มีแผนการร้ายที่จะจับลิงยักษ์ตัวนี้กลับไปยังนิวยอร์กหวังโกยเงินมหาศาลจากการแสดงโชว์คิงคองในฐานะสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ แปด ของโลก แม้จะพยายามกดทุนสร้างให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่คิงคองก็ยังถือว่าเป็นหนังทุนสูง และมีงานสร้างที่ทะเยอทะยานที่สุดในยุคนั้น ด้วยความตั้งใจของผู้กำกับเมอร์เลียนซีคูเปอร์ที่ต้องการสร้างคิงคองให้เป็นสัตว์ประหลาดที่สมจริงและน่ากลัวที่สุด อย่างที่ผู้ชมไม่เคยเห็นจากหนังเรื่องไหนมาก่อน เมอร์เลียนซีคูเปอร์จึงมอบหมายให้วิลลิสโอไบรอันและมาเชลเดลกาโดออกแบบและสร้างโมเดลคิงคองหลากหลายขนาดเพื่อใช้สำหรับการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นโมเดลแยกส่วนบริเวณแขน ขา และหัวของคิงคองขนาดเท่าของจริงสำหรับใช้ในฉาก close up ซึ่งสร้างด้วยโครงเหล็ก ปิดผิวด้วยยางและหนังหมี ภายในมีกลไกบังคับ เพื่อให้คิงคองสามารถขยับเขยื้อนได้ตามที่บทภาพยนตร์กำหนดไว้ ส่วนฉากระยะไกลจะใช้โมเดลคิงคองย่อส่วนขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ในฉากถล่มแมนฮัตตัน สิบแปด นิ้วสำหรับฉากบนเกาะหัวกะโหลก และโมเดลจิ๋วเพียงไม่กี่นิ้วสำหรับฉากบนตึก Empire State ซึ่งทั้งหมดนี้วิลลิสโอไบรอันจะนำโมเดลคิงคองมาขยับทีละเฟรมทีละเฟรมด้วยเทคนิค stop motion จากนั้นก็เอาภาพเคลื่อนไหวที่ถ่ายได้ไปผสานกับภาพของนักแสดงจริง ที่ถ่ายแยกเอาไว้ต่างหากด้วยเทคนิคการซ้อนภาพที่ซับซ้อนและก้าวหน้ามากที่สุดในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค Rear Projection หรือการนำนักแสดงมาถ่ายทำกับฉากหลัง ที่เป็น footage stop motion ของคิงคองหรือไดโนเสาร์ที่ถ่ายทำเอาไว้ก่อนหน้า แล้วนำมาขยายให้ใหญ่ขึ้นด้วยเครื่องโปรเจคเตอร์ เพื่อทำให้มนุษย์สามารถร่วมเฟรมกับบรรดาสัตว์ยักษ์บนเกาะหัวกะโหลกได้อย่างสมจริง แต่หากฉากไหนที่คิงคองและมนุษย์จะต้องสัมผัสร่างกาย หรือมีปฏิกิริยาตอบโต้กัน ก็จะต้องใช้เทคนิค Miniature Rear Projection หรือการถ่ายฉาก Stop Motion ของคิงคองแล้วฉาย footage คนแสดงที่ถ่ายทำเอาไว้ก่อนหน้าโดยเออร์เนสต์ บี โชแซกลงไปในตำแหน่งที่กำหนดไว้ จากนั้นโอไบรอันก็จะค่อยๆ ขยับโมเดลคิงคองให้มี reaction ตามการแสดงของนักแสดงไปทีละเฟรมทีละเฟรมให้สัมพันธ์สอดคล้องกัน ในขณะที่บางฉากก็ต้องนำหลาย ๆ เทคนิคมาผสมกัน อย่างเช่นในฉากที่คิงคองสู้กับงูยักษ์ในถ้ำฉากนี้นับว่าเป็นหนึ่งในการถ่ายทำที่ใช้เทคนิคซับซ้อนที่สุดของการสร้างภาพยนตร์ในยุคนั้นเลยทีเดียว ภาพยนตร์เรื่องคิงคองเข้าฉายครั้งแรกที่นิวยอร์กในวันที่ สอง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์ว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่มีหัวใจ เพราะคิงคองของผู้กำกับเมอร์เลียนซีคูเปอร์และเออร์เนสต์บีโชแซกสามารถทำให้ผู้ชมทั้งหวาดกลัว และรู้สึกเห็นอกเห็นใจคิงคองไปได้พร้อมๆกัน ในขณะที่งาน Special Effect ของวิลลิสโอไบรอันและมาเชลเดลกาโดก็สามารถเนรมิตบรรดาอสูรกายยักษ์บนเกาะหัวกะโหลกได้อย่างน่ามหัศจรรย์ จนสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ชมในยุคนั้นเป็นอย่างมาก โรงหนัง Radio City Music Hall และ อาร์ เค โอ Roxy คือโรงหนังขนาดใหญ่สองโรงแรกที่ได้ฉายภาพยนตร์เรื่อง King Kong และแม้โรงหนังทั้งสองจะเทรอบฉายให้กับหนังเรื่องนี้ถึง สิบ รอบต่อวัน หรือคิดเป็นความจุผู้ชมถึง หนึ่งหมื่น ที่นั่ง แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับปริมาณของผู้ชมที่ต้องการดูหนังเรื่องนี้ ส่งผลให้ King Kong ทำรายได้เปิดตัวไปสูงถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียว ก่อนที่จะปิดรายได้จากการฉายในอเมริกาได้สูงถึง สอง ล้านดอลลาร์ และทำรายได้รวมทั่วโลกถึง ห้า ล้านดอลลาร์ นำกำไรมหาศาลกลับมาให้ อาร์ เค โอ และช่วยต่อลมหายใจให้บริษัทสร้างหนังที่กำลังถังแตกแห่งนี้ ได้ดำเนินธุรกิจต่อไปในฮอลลีวูดอีกหลายปี คิงคองยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องไปอีกนานนับทศวรรษ โดย อาร์ เค โอ ได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้กลับมาฉายซ้ำอีกไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้ง นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และมีการประเมินว่า คิงคองน่าจะทำรายได้รวมเฉพาะในอเมริกาสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่าทุนสร้างถึง สิบห้า เท่าเลยทีเดียว หลังกลายเป็นตำนานมากว่า สี่สิบ ปี คิงคองก็ถูกนำมารีเมคให้เป็นหนังร่วมสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยผู้อำนวยการสร้างจอมทุ่มอย่างดีโน เดลอเรนติส ที่ต้องการสร้างคิงคองฉบับนี้ให้เป็นหนังเรื่องยิ่งใหญ่แห่งยุค เหนือจอส์ของสตีเวนสปิลเบิร์ก ด้วยการทุ่มงบสร้างสูงถึง สิบสอง ล้านดอลลาร์ พร้อมกับสร้างหุ่นกลไกคิงคองยักษ์สูง สี่สิบ ฟุต มูลค่า สอง ล้านดอลลาร์ หวังนำมาสร้างความตระการตาให้กับภาพยนตร์ แต่สุดท้ายกลับดูจะสร้างปัญหาให้กองถ่ายซะมากกว่า เพราะกลไกบังคับของคิงคองยักษ์นั้นติดติดขัดขัดยากต่อการควบคุม จนแทบไม่ได้นำมาใช้งาน สุดท้ายก็ได้ปรากฏอยู่ในหนังจริงๆแค่เพียงไม่กี่วินาที นี่ยังไม่นับเรื่องปวดหัวอีกมากมายระหว่างการถ่ายทำ ทั้งงบสร้างที่บานปลายจาก สิบสอง ล้านดอลลาร์ พุ่งไปถึง ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ รวมไปถึงข้อพิพาทเรื่องลิขสิทธิ์กับทาง Universal ที่ต้องการสร้างคิงคองออกมาในช่วงนั้นเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม แม้คิงคองฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก จะเต็มไปด้วยปัญหามากมาย แต่หนังก็ยังได้รับความวิจารณ์ที่ไม่เลวร้ายมากนัก ส่วนรายได้ก็กวาดเงินจากทั่วโลกไปสูงถึง เก้าสิบ ล้านดอลลาร์ นำกำไรกลับคืนมาให้ดีโนเดลอเรนติสได้ไม่น้อยเลยทีเดียว คิงคองยังคงเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พิสูจน์ได้จากความสำเร็จของคิงคองฉบับของผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสันในปี สองพันห้า ซึ่งได้สร้างคิงคองออกมาโดยหวนกลับไปสู่จิตวิญญาณของหนังต้นฉบับอีกครั้งแต่นำเทคโนโลยี digital effect ที่ทันสมัยมาใช้เนรมิตฉากต่างๆให้สมจริงและยิ่งใหญ่ตระการตาขึ้นกว่าเดิมส่วนคิงคองก็สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยี motion capture จนสามารถสร้างคิงคองดิจิตอลได้อย่างสมจริงไร้ที่ติทั้งลักษณะทางกายภาพการเคลื่อนไหวและการแสดงออกทางสีหน้าที่ถ่ายทอดอารมณ์โดยปรมาจารย์ motion capture อย่างแอนดี้เซอร์คิสจนคิงคองฉบับปีเตอร์แจ็กสันเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ได้รับเสียงปรบมือจากนักวิจารณ์แถมยังคว้ารางวัลออสการ์มาได้ถึงสามสาขาหนึ่งในนั้นคือสาขาเทคนิคพิเศษด้านภาพยอดเยี่ยม คิงคองยังเคยถูกจับมาปะทะกับก็อตซิลล่าจากฝั่งญี่ปุ่นมาแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ใน King Kong versus Godzilla ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ผลิตโดยบริษัทโตโฮจากประเทศญี่ปุ่นการปะทะกันครั้งนี้ได้รับการประชาสัมพันธ์จากค่ายหนังอย่างยิ่งใหญ่ว่าเป็นศึกแห่งศตวรรษซึ่งก็เรียกร้องความสนใจของผู้ชมให้ซื้อตั๋วเข้ามาดู King Kong versus Godzilla กันอย่างล้นหลามจนหนังประสบความสำเร็จและติดอันดับหนังทำเงินสูงสุดของค่าย Universal ในอเมริกาประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ส่วนในญี่ปุ่นก็สามารถขายตั๋วชมภาพยนตร์ได้มากถึง สิบสองจุดหก ล้านใบ สูงสุดตลอดกาลในบรรดาหนังสัตว์ประหลาดจากค่ายโตโฮมาจนถึงปัจจุบัน หลังศึกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ สิ้นสุดลงปี สองพันยี่สิบเอ็ด คองและก็อตซิลล่าก็กลับมาประกาศความยิ่งใหญ่อีกครั้งโดยภาพยนตร์เรื่องที่ สี่ ในจักรวาล Monsterverse ของ Legendary ซึ่งเปิดจักรวาลด้วยก็อตซิลล่าในปี สองพันสิบสี่ ตามมาด้วยคอง Skull Island ในปี สองพันสิบเจ็ด และ Godzilla King of the Monster ในปี สองพันสิบเก้า ส่วน Godzilla versus Kong ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คองจะมาฟัดกับ Godzilla ด้วยความสูงถึง สามร้อยสามสิบห้า ฟุตซึ่งสูงขึ้นกว่าตอนที่มันปรากฏตัวในคอง Skull Island ถึง สาม เท่าแถมตอนนี้มันยังแข็งแกร่งขึ้นคล่องแคล่วขึ้นและฉลาดขึ้นมันสามารถสร้างอาวุธได้ด้วยตัวเองและทำให้ณเวลานี้คองจึงกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดของ Godzilla ความโด่งดังของคิงคองไม่ได้มีแค่ในโลกภาพยนตร์เท่านั้นหลายปีที่ผ่านมาคิงคองได้กลายเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมป๊อปที่สำคัญของศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มันเป็นดาราดังที่มีมูลค่ามหาศาลทางการตลาดจนได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเครื่องดื่มยอดฮิตอย่างโคคาโคล่ามาแล้วรวมถึงถูกนำไปต่อยอดในธุรกิจต่างๆทั้งของเล่นสวนสนุกและวิดีโอเกมเคยถูกนำไปดัดแปลงเป็นแอนิเมชันทางโทรทัศน์ละครเวทีและยังมีหนังล้อเลียนสร้างออกมาอีกมากมายหลากหลายเวอร์ชัน นี่เป็นเพียงตัวอย่างแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความโด่งดังข้ามกาลเวลาของคิงคองที่มาถึงตอนนี้ก็มีอายุปาเข้าไป แปดสิบแปด ปีแล้วล่ะครับนับตั้งแต่ที่มันปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เรียกได้ว่าหากก็อตซิลล่าคือราชันของเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์จากฝั่งเอเชียคิงคองก็น่าจะเป็นราชันของสัตว์ประหลาดยักษ์จากฝั่งอเมริกาครับแม้ว่าในแง่ของพลังอำนาจอาจจะสู้ก็อตซิลล่าไม่ได้แต่อย่าได้ประมาทความเฉลียวฉลาดและความปราดเปรียวว่องไวของมันเชียวละครับ